กับไอ
อ่านได้ เรียกเองยังอ่านได้เลย อ่ะตัวนี้ตัวอะไรอย่าง
ตัวดี
เออตัวนี้ตัวอย่าง
ตัวโอ
เออสองตัวนี้อ่านว่าอะไร
โด
เอออันนี้อ่ะ
ตัวเอ็ม
เออ
ไอ
เออ อันจะได้ เอ็ม นี่แทนตัวอย่าง
เอ็มนี่แทนมอม้า
อืมไออย่าง
ไอนี่ ไอนี่สระสระอูก็ได้
อัน
บอก
มาได้ ไออ่ะ ไอ
ไอนี่ไม้มาลาย
เอออ่ะไม้มาลายอ้าว แอนอย่างนี้
ยือ
เออแอนว่าจะไดสองตัวนี้แอนหน้าสองสองคำนี้แอนว่าจะได
โด
เออ
ไอไม้มาลาย โด โม
สระไอ สระไอ
โด ไม
เอออันนี้
เอ็นโอ
เออ
โด ไม โด ไมโอ
มาได้อันนี้
โดไมโน
เออเก่งจังเลย